สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องหน้าทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ หลายวันมานี้นะอิงดาวก็ไม่ได้มาให้ทีเด็ดทางหน้าช่อง YouTube นะคะ เนื่องจากบอลค่อนข้างน้อยกันจริงๆ พักผ่อนกันบ้างเนาะแต่ยังไงวันนี้นะคะ วันศุกร์เนาะบอลเยอะมากจัดมาให้นะคะ เน้นๆเต็งๆอย่างแน่นอนค่ะสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 นะคะ คู่แรกเป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเป็นคู่ระหว่างกิวิเซนเต้พบกับทางด้านฟามาริเขาคู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของบ้านเรา คู่ที่ 2 เป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะคะเป็นคู่ระหว่างร็อกเฮดายูไนเต็ดพบกับทางด้านเซนต์แพทริกคู่นี้เตะกันในเวลา 2:45 ของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลนะคะสถิติของทั้ง2ทีมนี้นะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างทีมวิเซนเต้ค่ะอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างฟามาริเคานะที่อยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามเอสตาดิโอนะคะซิตาเดบาเซซอส นั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะไปฝ่ายชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ 5 เดือน 11 ปี 2023 ก็เป็นทางด้านฟามาริเคานะคะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปค่ะที่ 3-1 กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่ายังทำผลงานได้นะคะค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านชนะแค่เกมเดียวเสมอไป 3 และก็แพ้นัดเดียวนะคะ2นัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้ง2นัดติดต่อกันเลยทีเดียวค่ะส่วนนะคะ ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างฟามาริเขาค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของนั้นก็ถือว่าจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่า 5 นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านก็ชนะไปแค่เกมเดียวเสมอไป 1 แต่แพ้ไป 3 2 นัดล่าสุดก็แพ้ทั้ง 2 นัดติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วก็เกมนี้ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างฟามาริเขาพวกเขามาในระบบนะคะ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างกิวิเซนเต้ก็มาในระบบ 4-3-3 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างกิวิเซเต้ค่ะเปิดเรทราคานะมาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปอหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5ของทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2นะเรทราคาน้ำนะคะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างกิวิเซเต้เปิดมาที่เรทราคา 2.42 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.32 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นนะไปที่เรทราคา 2.42 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างกิวิเซเต้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมาว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฟามาริเขาเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 2.84 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้นะคะเทคนิคของทางด้านนะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านทีมเยือนนะอย่างฟามาริเขาแล้วเรทราคาน้ำ1คูณ2ก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.92 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.84 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ ส่วนนะคะทางด้านนะคะเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เขาเปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา 2.96 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.04 แต่ณตอนนี้ค่ะ น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.96 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างฟามาริเขาแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์ต่อกันที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างร็อกเฮด้ายูไนเต็ดพบกับทางด้านเซนต์แพทริกเนาะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างร็อกเฮด้ายูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกที่อยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามยูไนเต็ดพาร์คนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะ5นัดหลังสุดนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 27 เดือนที่ 1 ปี 2024 นะเตะกันที่สนามกลางนะคะนัดนี้ก็เป็นทางด้านเซนต์แพทริกที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่2-1 กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีแหละเพราะว่าเป็นการเก็บชัยชนะไปได้4นัดนะ5นัดหลังสุดเกมในบ้านนะคะแพ้แค่นัดเดียว2นัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยมาได้ทั้ง2นัดกันเลยทีเดียวส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนค่ะ อย่างเซนต์แพทริกนะคะผลงานโดยภาพรวมนะคะในช่วงหลังต้องบอกว่าเกมนอกบ้านทำผลงานนะคะไม่ดีเลย เป็นการเก็บชัยชนะมาได้แค่นัดเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัด 3 นัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้ทั้ง 3 นัดติดต่อกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างร็อกเฮดาก็มาในระบบเดียวกันค่ะระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง 2 ทีมนี้นะนี่เลยนะคะเขาก็เปิดมาให้ค่ะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างเซนต์แพทริกก็เปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาล่วงหน้าเรทราคาครึ่งลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดบอกต่อในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2นะคะเรทราคาน้ำนะที่เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 2.13 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสมนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.11 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.13 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนเซนต์แพทริกจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่นะถ้าดูจากเรทราคาน้ำแล้วเนาะส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างร็อกเฮดาเรทราคาน้ำนะตอนนี้เปิดไปที่เรทราคา 3.19 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างร็อกเฮดานะคะกระเดทราคา1คูณ2แล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.20 และนะตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.19 ไหลลงมาตังนึงนะ โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรอิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะมี ความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดไปที่เรทราคา 3.14 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดบอก ทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.18 แต่ณตอนนี้น้ำไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา 3.14 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มีความเป็นไปได้เลยแต่ยังไงแล้วทั้งหมดทั้งมวลก่อนบอลเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่2ที่วันนี้อิงดาวเขามาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างร็อกเฮดายูไนเต็ดละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะประจำวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฟามาริเขาค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่2อิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนวมเรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้อย่างแน่นอนทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ของอิงดาวนั่นเองนะคะว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทั้งสองช่องทางนะผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดคัดส่วนก็ได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ยังไงก่อนมันเตะเข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ไหมถ้ามันไม่ได้ไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ก็เลือกจิ้มเลือกเชียร์คู่ที่อิงดาว จัดสรรไว้ให้ได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไหลเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะยังไงก็สามารถสวนอิงดาวได้เลยนะจ๊ะโอเควันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC นะที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปเลยค่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ